มีอยู่นะคะ เพราะว่าจะเห็นได้จากเช้าวันนี้เองราคาทองคำมีการปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะ อย่างตอนนี้เองก็กลับมาอยู่ที่แนวรับอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ
ที่แนว หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เหรียญ ซึ่งแนวรับเนี่ยก็คืออยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ ก็ถือว่าค่อนข้างจะใกล้
ครับ
ใกล้ที่แนวรับพอสมควรนะคะ แล้วก็ถึงแม้วันนี้เองตลาดในฝั่งเอเชียเองจะจะปิดทำการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางจีนเองก็ตามฮ่องกงก็ตามนะคะก็
ครับ
แรงซื้อเนี่ยยังมีไม่มากนัก แล้วก็เราสังเกตได้จากถึงแม้ว่าการย่อตัวของราคาทองคำในสัปดาห์นี้จะมีการย่อตัวลงมาค่อนข้างแรงอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าในฝั่งที่เป็นฝั่ง
ครับ
physical เองแรงซื้อก็ยังไม่ มากนักนะคะ ก็ยังกดดันทุกครั้งที่มีการดีดตัวขึ้นมาบริเวณประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เหรียญ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ เหรียญเนี่ยเรายังเห็นมีแรงเทขายออกมาอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นกันนะคะ
ครับ
แนะนำนักลงทุนให้ระมัดระวัง เพราะว่าหลังจากที่คืนนี้ถ้ามีการเปิดตลาดของทางฝั่งสหรัฐขึ้นมาแล้วก็เป็นไปได้ว่าอาจจะ ยังได้เห็นแรงเทขายออกมาค่ะ
ครับ แปลว่าช่วงนี้แนะนำถือฝั่ง short เอาไว้ต่อใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เป็นก็แนะนำค่ะ แต่ว่าแนะนำให้ cover เร็วนิดนึงด้วยนะคะ โดยที่การที่จะเข้ามาถือเนี่ย จุดแรกที่ปิดทำกำไรก่อนก็คือที่แนว หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ เหรียญ
ครับ
แล้วก็จุดที่สองอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสอง เหรียญ ซึ่งเป็นจุดต่ำสุดเดิมที่เคยทำไว้ค่ะ
ครับ ถ้าเปิด short เปิดบริเวณไหนดีครับ
อย่างการเปิด short นะคะ แนะนำว่าให้ขึ้นมาเปิดบริเวณตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เหรียญขึ้นไปนะคะ ก็คือเหมาะเอออย่างตอนนี้เองเนี่ยยังเป็นไปได้ว่า
ครับ
ในในช่วงก่อนที่จะเห็นถ้าราคาทองคำยังไม่ทะลุแนว หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ เหรียญ ก็จะยังคงขยับอยู่ในกรอบนะคะ โดยที่กรอบในช่วงนี้เองก็จะอยู่ระหว่าง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า จนถึงหนึ่งพัน
ครับ
หนึ่งพัน โทษทีค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ครับ ครับผม
จนถึงหนึ่งพัน ห้าร้อยสี่สิบ เหรียญค่ะ ดังนั้นเองก็คือตั้งแต่แนวประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ขึ้นไป ถือว่าเป็นจุดที่เริ่ม
ครับ
short ได้ค่ะ
ครับผม เอาละครับ สั้นๆ อีกนิดนึงนะครับ ตัวของ เซ็ต ห้าสิบ วันพรุ่งนี้ครับ มุมมองเป็นยังไงครับ
ค่ะสำหรับตัวเซ็ตเองนะคะ วันนี้ถึงแม้ว่าจะมีการดีดตัวขึ้นมาได้ของตลาดเซ็ตเองนะคะ ก็คือ
ครับ
ขึ้นมาปิดที่จุด หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบแปด จุด แล้วก็โดยรวมเนี่ยค่ะ ก็คือว่ายังแนะนำให้ระมัดระวังนะคะ เพราะว่ายังก็ยังมียังเห็นมีแรงเทขายออกมาพอสมควรนะคะ โดยที่แนวรับของตัวเซ็ตเองในวันพรุ่งนี้นะคะ
ครับ
รับแรกจะอยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบ รับที่สองอยู่ที่ เก้าร้อยหกสิบหก ส่วนแนวต้านนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันสิบ จุด แล้วก็ หนึ่งพันสิบแปด จุดค่ะ
เอาละครับ ขอบคุณคุณทิพานะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ